สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ว้าว
เช้านี้ที่นครพนมโอ้
บรรยากาศมันว้าว
ตะวันขึ้นทางทิศตะวันออก <laughs> ก็แปลกๆโอ้หนาวแห้ง
อู้สวยมากเลย ตอนนี้อยู่ริมโขงนะครับ
เจ็ดองศาริมแม่น้ำโขงเดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศริมโขง
อุ้ยพอแล้วตกปลา
นครพนมกันนะคะ
อยู่ข้างล่าง
อือหือ
อุ้ยน่าหยีมาก
เจ็ดองศาน่ะ
<chuckles>
หนาวมากพระอาทิตย์ขึ้นตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะคะอ้าวสวยขึ้นนะทางฝั่งล่าง
เนาะแต่สะอ่อนเนาะอยากไปขี่
บรรยากาศมากเลยนะคะกล้อง
บรรยากาศแบบดีอะพี่น้อง
ผู้ใดตกปลา
อีพอเราตกปลา
ไหน
เราย่างเขานี่แล้วมัน
ไปไหนดอก
พระอาทิตย์ขึ้น
น้องเบิ่งภูเขา
ที่ ริมฝั่งโขง
ซูมให้เบิ่งภูเขาทางฝั่งลาวคือแบบ แล้วที่เห็นเป็นนั้นที่เป็นหมอกหมอก
หมอกตัดกับภูเขาเนาะ
อืมสวยมาก
อย่างสวยอ่ะ ไม่ลมนะครับ แต่ว่าหนาว <coughs> คนก็สิมาออกกำลังกายยามมื้อเช้า
ก็จะเป็นทางพู้นสิเป็นลานพญาศรีสัตนคราช
อา
เราบ่ได้บ่ได้เข้าไปคนยังหลายยามมื้อเช้าคนก็หลาย
คนมาแต่ อั่น งาน พระสักการะพระ พระธาตุพนม
เพิ่นสิไปตั่วบ่แม่นเพิ่นมาเดะเพิ่นสิไป
เออ
อย่าบังขี้ตะเวนแหมล่ะ
บ่
หนาว
พู้นไอ้วีตั้งกล้องไลฟ์สดอะ
หือ เนาะเบิ่งโอ๊ย อย่าบังขี้ตะเวนยังวะ
บ่หน้าก็คือหยีแท้บ่ทันได้ล้างหน้าอยู่
พี่น้องกำลังสิไปหาร้านอาหารเช้ากินค่ะ เราจะไปกินข้าวเช้ากันที่ริมโขงก็เลย
ริมโขง
ไม่รู้ว่ามีร้านอะไรเปิดไหมทางที่เลยขี่มาซุ่มเหลืองเบิ่งค่ะน้องคันมีโอกาสอยากให้มาดื่มด่ำบรรยากาศความเงียบสงบของธรรมชาติของเมืองนครพนมคือนครพนมเป็นเมืองท่าก็เลยจะเงียบไปหมด
ก็ยังว่าเจ้าผู้ดับรถเจ้าลงมาจากรถ
ความเหมือนแบบมันจะฮีลใจที่เราจะแบบเหมือนเมื่อยๆกับงานแบบหนีความวุ่นวายมาแบบหาความสงบเรียบง่าย แล้วก็จะมีถนนคนเดินด้วย
เหมือนภาพวาดเลยอ่ะ
เออ
อืม
เหมือนภาพวาดตอนตอนเด็กเลย
นครพนมมีถนนคนเดินมีตลาดอินโดจีน แล้วก็มีหลายๆที่ให้ท่องเที่ยว เชิงธรรมชาติวัฒนธรรมหรือพี่น้องสิไปเฮ็ดบุญก็ได้
โอ้ถ่ายรูปงามๆไหมนี่
มาเที่ยวนครพนมกันเด้อค่ะ
หนาวอีหลี
หนาว หนาวจั๊วะ